เจ๊ก็อย่าคิดเยอะหลาย
โอ้ย เออเที่ยวทิ้ง
ฟอร์ดก็จริงใจอยู่แล้ว
จะมาทิ้งฉันไว้เที่ยวกลางทางตัวเองก็เหมือนแมวหยอกไก่หยอกทีเล่นที
ที่เล่นชีจริงอะไรเจ๊ฟอร์ดจะเอาคอนเทนต์มาเล่นให้ฟอร์ดโดนด่าทำไมล่ะ
หยอกไก่ หยอกไก่ตัวนู้นทีหยอกไก่ตัวนี้ทีไปเรื่อยเปื่อย
หยอกไก่อะไรฟอร์ดหยอกแค่เจ๊คนเดียวนั่นแหละ
เออ นะ
หรือว่าฟอร์ดหยอกไม่ได้แล้วคือเดี๋ยวนี้ฟอร์ดเล่นด้วยไม่ได้แล้วอย่างนี้เหรอ
หยอกไปเรื่อย
ฟอร์ดไม่หยอกฟอร์ดพูดจริง
ก่อน
เอาถ้าเจ๊มีใหม่แล้วฟอร์ดก็ต้องยอมรับแล้วว่าเจ๊มีแล้วอะไรเงี้ยถ้าฟอร์ด
ก็ไม่รู้แต่ว่าพูดตรงๆว่ามันไม่ได้มันจะเธอจะมาให้พี่ใช้ชีวิตอยู่โดยการที่พี่รอพี่ไม่เอาแล้วพี่
อ้าวก็ฟอร์ดบอกอยู่ว่าวันที่15เนี่ยฟอร์ดจะคุยฟอร์ดจะเคลียร์นี่ไงมีอะไรเพราะว่าแบบเราคุยในฟอร์ดก็ไม่อยากคุยในโซเชียลเหมือนที่เขาบอกนี่แหละเพราะว่าแบบอยากคุยต่อปากต่อหน้าเลยเนี่ยมีอะไรจะได้แบบใส่เลย
เข็ดแล้ว เออ มันไม่จำเป็นต้องคุยต่อหน้าหรอกแค่แบบเออถ้าจะคุยจริงจังเนี่ยโทรมาคุยก็ยังได้เลยใช่ไหม
เอา ก็ฟอร์ดไม่ชอบฟอร์ดไม่ชอบพิมพ์ไง
คนเราอ่ะมันไม่ต้องมารอให้ว่าต้องรอให้ถึง15 17 18หรอกยกหูมาคุยก็ยังได้แต่มันต้องคุยแบบจริงจังแบบไม่ต้องแบบโซเชียลอย่างเงี้ยอ่ะก็คุยมายกหูมาที่อ่ะคุยโน่นนี่นั่นติดใจเรื่องไหนยังไงมันก็คุยได้จะรอทำไม
เอาให้ ก็ คุยในโทรศัพท์มันก็คือโซเชียลนะเจ๊
อะไร
คุยในเฟซมันก็คือโซเชียลนะ
มันไม่ใช่คุยกับเฟซหรอกเบอร์โทรก็มี ใช่ไหมคุยที่มันเป็นเรื่อง private
อ๋อ
ที่มันเป็น privacy เป็นเรื่องที่คุยกันสองคนตกลงกันสองคนมันก็คุยได้
แล้วจะไม่รอเหรอ
ไม่รู้อะมันไม่มีความชัดเจนอะไรสักอย่างจะให้ฉันรอเดี๋ยวทำไม
แล้วมันไม่ชัดเจนยังไงอ่ะโอ้ย
เออ
หมาเห่าเลย
ไม่มีความชัดเจนอะไรสักอย่าง
โอ้ยถ้าคนมันใช่อ่ะเจ๊ก็รออยู่แล้วฟอร์ดบอกเลย อย่าเห่า เจ๊สวยขนาดนี้ <laughs>
อะไร
ใครที่ยังไม่ซื้ออ่ะรีบซื้อเลยกาแฟเนี่ย
ไม่ต้องอะของจะขายได้เดี๋ยวฉันขายเองฉัน เดี๋ยวฉันขายเองฉันได้ฉันนั่งขายฉันได้ ทีละออเดอร์สองออเดอร์ฉันก็ขายฉันได้
เลย เหรอไม่ก็ฟอร์ดหวังดีไงฟอร์ดก็อยากช่วยแฟนเอ้ย พี่แพรรี่ทำมาหากินอุ้ย ปากเนี่ยไม่ดีเลย
ไม่ต้องไปพูดไปเรื่อยอย่าไปพูดไปเรื่อย
เอา ยาวดิ
อืมอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ประโคนชัยครับฟอร์ดมาทำธุระ
อืม
อยากเห็นใส่ชุดเจ้าบ่าวเหรอครับ รอก่อนได้ไหมล่ะถ้าใส่ชุดเจ้าสาว วันที่14 กุมภาเจอกันนะ
โอ้ย ไม่รู้ว่าอีกตั้งนานอีกตั้งเป็นเดือนเดือนนู่น
อ้าวเจ๊ก็ไอเดือนนี้ฝนไม่ว่างไง
เอาก็เป็นไม่ว่างก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยไม่ว่างก็คือไม่ว่าง
เน่
ไม่ว่างเธอเองก็เธอก็ใช้ชีวิตของเธอไปสิ
เดี๋ยวก็งอนเดี๋ยวก็อะไรอีก
ไม่งอนจะไปงอนทำไมไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะ
เอา
สนใจทักแชท
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
อะไรนะ
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
สนใจทักแชทค่ะ
โอ้ยโอ้ยอันนู้นก็หมาเห่าอันนี้ก็หมาเห่า
สนใจทักแชทค่ะสนใจทักแชทค่ะ
เออไปจีบ
โอ้ยโอ้ย
อื่นไป
อะไร
สนใจทักแชทค่ะ
หมายถึงหมาอะ
โอ้ยอย่าเห่า
เห็นคนสวยไม่ได้หรือไง
โอ้ยเบื่อพี่ก๊อฟเว้ย
โอ้ยเห็นคนสวยไม่ได้หรือไงสนใจทักแชทค่ะ
เบื่อพี่ก๊อฟเว้ย
สนใจทักแชทค่ะ
โอ้ยโอ้ย
ได้ยินเสียงพี่ก๊อฟแล้วเบื่อมากเลย
ไม่ก็ขู่มันเดี๋ยวมันเสียงดัง
สนใจทักแชทค่ะ
กดใช้แชทนะ
คิดถึงแกดิฟอร์ดจะมีโอกาสเจอพี่ก๊อฟอีกไหมเนี่ย
ทำไมจะไม่เจอล่ะ
เราต้องทำยังไงถึงจะเจอล่ะ
อยากเจอเขาก็ทักหาเขาสิเขาก็อยู่กรุงเทพตลอดพี่ก๊อฟอ่ะ
เอาเหรอ ไม่ฟอร์ดก็อยากเจอด้วยแบบเจอพี่แพรรี่ด้วยเจอพี่ก๊อฟด้วยอย่างเงี้ย
อยู่จันทบุรีจ้ามาจันทบุรีเลยจ้า อยู่จันทบุรีจ้ามาจันทบุรีเลยจ้าสนใจทักแชทจ้า
พี่ก๊อฟไม่คิดถึงฟอร์ดเหรอ
ไม่คิดถึงหรอก
โอ้ยก็อย่างนี้แหละเคลียร์ให้แต่เจ๊มีคนอื่นอ่ะเนาะ
บอยคิดถึงเขาว่าใส่เสื้อสีดำบอยคิดถึงเขาว่าใส่เสื้อสีดำค่ะ
อืม
กุชชี่
อะไรนะ
กุชชี่จีโบ
พี่ก๊อฟเดี๋ยวเน็ตไปเน็ตช่องไป ทุกคนเข้าจอเข้าใจให้ด้วยนะคะกดติดตามช่องดิฉันด้วย
เจอกันนะเจ๊วันที่14บ้างไหมเนี่ย
โอ้ยไม่เอาอีกตั้งนานเดี๋ยวค่อยว่ากันใกล้ๆก่อนไม่รู้ว่าทำอะไรหรือเปล่า
อ๋อจะมีงานใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคโอเค ได้เลย
อืม
สนใจทักแชทจ้ะ
อะยังไงเจ๊
อะไรนะ
พอจะมีโอกาสไหมนี่
โอกาสอะไร โอกาสอะไร โอกาสอะไรอ่ะพูดมาอ่ะโอกาสอะไรอ่ะ
โอ้ยอย่าทำเป็นไม่รู้เลยเจ๊โตแล้ว
ฮะ
เจ๊โตขนาดนี้แล้ว
โอกาสอะไร
โอ้ทำไมจีบยากแท้เบื่อว่ะ
โอกาสอะไร
<laughs>
อ่ะแล้วอ่ะถ้าฉันถามหล่อนหน่อยสิอ่ะว่าหล่อนจะอยากได้ฉันกลับไปทำไมอ่ะเพราะว่าเธอก็รู้ว่าฉันเป็นแบบนี้และฉันก็เป็นแบบนี้
เอา เออฟอร์ดก็อยากถาม
ตัวตนของฉันแบบนี้อ่ะแล้วเธอจะอยากเอาฉันกลับไปทำไมอ่ะฉันถามหน่อยสิ
ฟอร์ดก็อยากถามฟอร์ดก็อยากถามเจ๊อยู่ว่าแบบฟอร์ดก็เป็นแบบนี้เหมือนกันแล้วเจ๊แบบยังจะแบบอยากอยู่ไหมหรือว่ายังไง
อยากอะไรไม่ถ้าเป็นแบบเดิมก็ไม่อยากค่ะ
ไหนแบบไหนอ่ะ
ถ้าเธอยังเป็นแบบเดิมอยู่ก็ไม่อยากค่ะ
แบบไหน
ก็แบบที่เธอเป็นนั่นไงเธอเป็นคนแบบที่ ไม่รู้สิไม่อยากพูดอ่ะมันอยู่ในไลฟ์เดี๋ยวคนตัดไปเดี๋ยวหาว่าพี่ว่าเธออีกพี่ไม่ชอบว่าคนอื่นในหน้าไลฟ์
ก็นั่นแหละฟอก็กลัวว่าแบบฟอจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน
เอาถ้าเธอคิดว่าถ้าเธอจะเป็นแบบนั้นเธอต้องไปคุยกับตัวเองก่อนแล้วเธอก็ไม่ต้องอยากได้พี่กลับไปหรอกเพราะว่าถ้าเธออยากได้พี่กลับไปแล้วเดี๋ยวพี่ก็เป็นแบบเดิมเธอก็เป็นแบบเดิม
อื ม นั่นแหละ
ก็ไม่ควรจะกลับไปเข้าใจเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นพี่น้องกันอะไรกันแบบเนี้ยมันก็ไม่ติดเลยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรในการที่พี่จะต้องรู้สึกไม่ดีกับเธอ
เออเจ๊อยากเป็นพี่น้องเหรอ
ใช่ป่ะล่ะ
ก็ไม่มันก็คิดแหละฟอก็คิดแหละฟอก็เลยแบบเออหรือว่าแบบ กูหมายถึงว่าฟอเออถ้าฟอกลับไปมันก็กลัวเป็นแบบเดิมนะแต่ว่า
ใช่ถ้าเธอคิดว่าเธอเป็นแบบนี้แล้วประเด็นมันอยู่แค่ว่าถ้าเธอคิดว่าสิ่งที่เธอเป็นตัวตนที่เธอเป็นมันไม่ได้มีปัญหาและเธอไม่ควรจะต้องเปลี่ยนอะไรไม่ว่าจะเพื่อพี่หรือเพื่อใคร
อืม
เธอไม่ต้องอยากได้พี่กลับไปหรอกเพราะว่าถ้าพี่กลับไปปัญหามันเป็นแบบเดิมอีกแน่นอนเพราะว่า
นั่นแหละ
เราทั้งคู่ก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้มีเรื่องที่เราต้องเปลี่ยนเพื่อกันหรือว่าสิ่งที่เราเป็นมันไม่ได้เป็นปัญหาระหว่างกัน
เจ๊พี่งอนด้วย อืม
ใช่ปะล่ะ
ใช่
นั่นแหละ
เธอมากกว่านี้
เออยังไงเนี่ย คนละครึ่ง
พี่อะเศร้าพี่ไม่ใช่ว่าไม่เศร้านะแต่
คนละครึ่งทางคนละครึ่งทาง
อะไร
คนละครึ่งทาง
คนละครึ่งทางคือ
ก็เจอกันกรุงเทพตกลง
ปรับคนละครึ่งทาง
คนละครึ่งทางคืออะไรอ่ะ
ปรับไงครับ
เราเธอก็ต้องพูดสมมติพี่ไม่ติดก็คุยกันว่าเรื่องไหนเรื่องไหนยังไงถ้าสมมุติว่าเธอมองในตัวพี่ว่าพี่มีอะไรที่ เธอคิดว่าเป็นปัญหาที่ควรปรับแล้วถ้าพี่มองว่าเรื่องนั้นน่ะพี่ควรต้องปรับจริงๆหรือว่ามันเป็น ประเด็นที่พี่คิดว่ามันมีปัญหาระหว่างมันมีปัญหาต่อความสัมพันธ์ที่ถ้าพี่จะคบกับเธอ
อืม
พี่ก็จะปรับ
หยุดเห่าได้แล้วมั้ง
เข้าใจไหม
เข้าใจ
ใช่แต่ว่าถ้าให้พี่แบบถ้าให้พี่แบบว่า เออกลับไปแล้วเป็นแบบเดิมหรือว่าเธอมองว่าบางเรื่องที่พี่อะซีเรียสถ้าสมมติมีบางเรื่องเกี่ยวกับตัวเธอใช่ไหมที่เป็นเรื่องที่ซีเรียสแล้วเธอกับฟอร์ดว่าเออฟอร์ดอันเนี้ยมันไม่ได้นะแล้วมันเป็นปัญหา
เฮ้ย
ต่อความสัมพันธ์ของเราอย่างเงี้ยเธอต้องปรับอันนี้นะปรับอันนี้เธออย่างเงี้ย แล้วเธอโอเคเธอมองว่าเออใช่เป็นปัญหาแล้วเธอพร้อมจะปรับเราก็คุยกันได้ มันจะได้ไม่ต้องเกิดซ้ำอ่ะคือแค่ประเด็นก็คือแค่อย่าให้เรื่องเดิมที่มันเคยมีแล้วมันทำให้เราต้องเป็นแบบเนี้ย
นั่นแหละ ใช่ใช่
มันเกิดอีกแค่นั้นเลย
ฟอ ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะ จริงๆเขาก็คิดแบบนั้นแหละจริงๆแบบถ้าไม่มีปัญหาอะไรตรงเนี้ยก็คือแบบมีความสุขมากเลยนะถ้าพูดถึงอ่ะ
ความสุขยังไง
เอามีความสุขไหมล่ะเจ๊มีความสุขไหมล่ะ
ไม่หรอกมันปัญหามีทุกครั้งถ้าเธอไม่ได้อยู่กับพี่เนี่ยปัญหาเกิดตลอดเลยแต่ถ้าอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยพี่พูดอะไรเธอยังฟังพี่บ้างแต่พ
อืม หยอดให้ไป
อเวลาทุกครั้งเลยพี่สังเกตทุกครั้งเลยแต่ก่อนที่เรายังคบกันน่ะพอเธอกลับไปอยู่กับเพื่อนแล้วเธออยู่คนเดียวปัญหาเกิดอีก
หยอดให้ไปอยู่บ้านกันนั่นแหละ
ทุกอย่างกำลังจะดีหมดเลยความสัมพันธ์กำลังจะดีอะไรอย่างเงี้ยเธอก็ไปทำให้มันแบบ เป็นปัญหาอย่างเงี้ย
เอาแล้วนะคะเจอกัน
นี่คนไม่รู้หมาก็ขยันเห่าจริงๆเลย
รอได้ยังไม่ต้อง
เออหยุดแล้วหยุดแล้ว
เรารู้ว่าผลขึ้นไปไหม
หรือเธอคิดยังไง
ที่แบบนั้นแหละเจ๊ฟอก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบเออถ้าต่อไปฟอก็จะปรับอยู่
ไม่เราต้องคุยกันไอ้ปรับอะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปปรับเองแล้วก็ไอ้ปรับเรื่องอะไรบางทีเธอยังอาจงงด้วยซ้ำว่าแล้วฟอร์ดต้องปรับอะไรมันต้องคุยกันก่อนว่าที่พี่มองว่าเป็นปัญหาคือเรื่องอะไรหรือที่เธอมองพี่ว่าพี่ก็มีปัญหาเหมือนกันมันคือเรื่องอะไร
ใช่ใช่ ใช่แล้ว
เนี่ยพูดไปเรื่อยอีกแหละ
เอาก็พูดจริง <laughs> โอ้ยหยุดเห่าให้แล้วมั้งคุยไม่รู้เรื่องเนี่ย
อืม เธอจะทำได้เหรอ
อะไรนะ
เธอจะทำได้เหรอ
โอ้ยฟอสุดอยู่แล้ว
สุดอยู่แล้วไปเรื่อย
ไม่เลื่อยหรอก งั้นเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันก็ได้เนาะ
ได้หมดแหละพี่คุยได้หมดแหละ
ได้ ไปคุยที่ไหนดีโรงพักไหม
ไม่มีปัญหาหรอกไม่ต้องมาติดเล่นหรอก
ไปที่โรงพักไหม
อืม
เดี๋ยวไปคุยที่โรงพักเนาะ
ไปคุยทำบ้าเลยไปโรงพักทำบ้า
แล้วไปคุยในไหนล่ะในห้องนี่เจ๊หรือว่ายังไง ไปแล้วพี่เดี๋ยวเจอกัน
เออแค่นี้แหละบ๊ายบาย โอเค เธอทำแบบนี้ไม่ได้นะฟอร์ด
เอามาแล้วทำยังไงอ่ะ
ไม่ใช่เธอทำแบบนี้ไม่ได้เรายังไม่ได้เคลียร์กันเลยอ่ะแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วเธอก็มาติดเล่นเหมือนเราเป็นแฟนกัน
ไม่เล่นไม่เล่น
เออมันทำไม่ได้
โอเคเจ๊เจอกันครับ
เออเคลียร์ให้มันรู้เรื่องก่อนแล้วค่อยจะมาเล่นจะอะไรอ่ะให้มันอยู่ในฐานะที่มัน
ไปละ อ่ะ ถ้าสมมติว่าเคลียร์รู้ ถ้าเคลียร์รู้เรื่องทำได้ไหมแบบเนี้ย
คนถ้าเป็นแฟนกันมันก็ได้มันก็หยอกกันได้แต่ว่ามันตอนเนี้ยเธอไม่เคลียร์สิ่งที่มันมีปัญหาเลยแล้วเธอก็เนี่ย
โอเคโอเค
ชอบข้ามช็อตอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ข้ามขั้นไปเลยได้ไหมหรือว่ายังไงไม่ต้องอันนี้แล้ว
แค่นี้แหละแค่นี้แหละลงไปเถอะไป แค่นี้
โอเค
โอเค